ยินดีต้อนรับสู่MotorMindช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของรถยนต์รถกระบะ และทุกสิ่งที่เคลื่อนที่ด้วยล้อหากคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องยนต์การออกแบบสมรรถนะ และเทรนด์ใหม่ๆ ในวงการยานยนต์ ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้น และถูกเฝ้ารอมากที่สุด มาเล่าให้ฟังนั่นคือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้กำลังสร้างกระแสไปทั่ว โลกยานยนต์และด้วยเหตุผลที่ชัดเจน Toyota ได้นำหนึ่งในรถกระบะยอดนิยมที่สุด มาปรับโฉมใหม่ ให้ทันสมัยเติมเต็มทั้งความดุดันสมรรถนะ และฟีเจอร์ที่ยกระดับไปอีกขั้นมานั่งฟังกันหาย ห่อสบายแล้วไปดูกันว่า Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จะมีอะไรให้เราตื่นเต้นบ้าง Toyota Hilux เป็นไอคอนระดับโลกมานานหลายทศวรรษ ด้วยชื่อเสียง เรื่องความทนทาน สมรรถนะอันแข็งแกร่ง และความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน จึงกลายเป็นตำนานของรถกระบะเกษตรกรนักผจญภัย ภาคธุรกิจไปจนถึงหน่วยงานของรัฐต่างก็ไว้วางใจ ใช้มาตลอด และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้เปิดตัว Hilux Travo ที่ไม่ใช่แค่รุ่นปรับปรุงแต่เป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่นี่ไม่ใช่เพียงรถกระบะแต่เป็นเครื่องจักรอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อทั้งการทำงานและการขับขี่ ในชีวิตประจำวัน มาเริ่มกันที่การออกแบบ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญในด้านสไตล์ภายนอกถูกออกแบบใหม่หมด เพื่อสะท้อนถึงความแข็งแกร่งทันสมัย เส้นสายคมชัดรูปลักษณ์ทรงพลังและไฟหน้าเลดดีไซน์ ล้ำอนาคตทำให้สะดุดตาทุกสายตาบนถนนกระจังหน้ากว้างขึ้นดูดุดัน และสะท้อนปรัชญาการออกแบบใหม่ของโตโยต้าที่ผสมผสานฟังก์ชันเข้ากับความพรีเมียมไฟหน้าแบบแมทริกเลดให้ทั้งความสว่างชัดเจน และเอกลักษณ์โดดเด่น ยามค่ำคืนกันชนถูกออกแบบใหม่ เพื่อช่วยให้อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับการลุยออฟโรด ด้านข้างโดดเด่นด้วยซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้นรองรับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายล้อใหม่ดูสปอร์ตและแข็งแรงเหมาะสำหรับเส้นทางสมบุกสมบันตัวถังถูกออกแบบ ให้ลู่ลมมากขึ้น ด้วยเส้นคมที่ช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง Hilux Travo สูงขึ้นกว้างขึ้นและยาวขึ้นเล็กน้อยทำให้มีบุคลิกที่โดดเด่นบนถนน ด้านหลังโตโยต้าติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ พร้อมลายไฟที่ล้ำสมัยฝาท้ายถูกออกแบบ ให้มีบันไดในตัวเพื่อช่วยในการขนของขึ้นลงกระบะด้านหลังใหญ่ขึ้น และทนทานขึ้นด้วยวัสดุคอมโพสิตที่ป้องกันรอยขีดข่วน และบุบได้ดีเหมาะ ทั้งสำหรับงานหนัก และการใช้งานในวันหยุดป้าย Travo ที่ด้านท้ายเสริมความพิเศษ และเอกลักษณ์ ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะเห็นได้ทันทีว่าโตโยต้ายกระดับกระบะไปอีกขั้นห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก เน้นความสบายเทคโนโลยี และความใช้งานได้จริงแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่หมดเรียบหรูและล้ำสมัยจอสัมผัส ขนาด สิบสี่ นิ้ววางเด่นกลางคอนโซลมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางในตัวและผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงมาตรวัดเป็นดิจิทัล เต็มรูปแบบปรับแต่งได้ตามใจให้ข้อมูลครบถ้วนด้วยหน้าจออนาคต พวงมาลัยออกแบบใหม่ ทรงสปอร์ตท้ายตัด พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัส ใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั่วห้องโดยสาร ทั้งพลาสติกนุ่มหนังแท้ และอลูมิเนียมขัดมันเพิ่มความหรูหราเบาะนั่งกว้างขึ้น รองรับสรีระดีกว่าเดิมมีทั้งระบบระบายอากาศ และทำความร้อน ผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่ขามากขึ้น ด้วยฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้ Hilux Travo ไม่ใช่แค่กระบะทำงานแต่ยังเหมาะสำหรับครอบครัวอีกด้วย ไฮไลท์อีกอย่างคือระบบเสียงโตโยต้าได้ร่วมมือกับ เจ บี แอล เพื่อมอบประสบการณ์เสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง จากลำโพง สิบสอง ตำแหน่งที่วางรอบห้องโดยสารบวกกับ ยินดีต้อนรับสู่MotorMindช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของรถยนต์รถกระบะ และทุกสิ่งที่เคลื่อนที่ด้วยล้อหากคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องยนต์การออกแบบสมรรถนะ และเทรนด์ใหม่ๆ ในวงการยานยนต์ ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้น และถูกเฝ้ารอมากที่สุด มาเล่าให้ฟังนั่นคือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้กำลังสร้างกระแสไปทั่ว โลกยานยนต์และด้วยเหตุผลที่ชัดเจน Toyota ได้นำหนึ่งในรถกระบะยอดนิยมที่สุด มาปรับโฉมใหม่ ให้ทันสมัยเติมเต็ม ทั้งความดุดันสมรรถนะ และฟีเจอร์ที่ยกระดับไปอีกขั้นมานั่งฟังกันหายห่อสบายแล้วไปดูกันว่า Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จะมีอะไรให้เราตื่นเต้นบ้าง Toyota Hilux เป็นไอคอนระดับโลกมานานหลายทศวรรษ ด้วยชื่อเสียง เรื่องความทนทาน สมรรถนะอันแข็งแกร่ง และความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน จึงกลายเป็นตำนานของรถกระบะเกษตรกรนักผจญภัย ภาคธุรกิจไปจนถึงหน่วยงานของรัฐต่างก็ไว้วางใจ ใช้มาตลอด และในปี